สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็มาทำต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้พามาทำเป็นมะขามเหมือนเดิมครับมะขามเพาะเมล็ด วันนี้เราจะ ทำให้เขา ลำต้นใหญ่ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดรากที่ยาวออกก่อนครับ เพราะว่าเป็นรากเกี้ยวเราไม่ต้องการ เราต้องการรากฝอยเราก็ตัดออก แล้วก็ใช้ต้นประมาณขนาดนี้ครับ ริดใบ ให้เหลือ ใบน้อย แต่อย่าริดหมดนะครับ ให้เหลือปลายใบ เพราะว่าเขาจะได้ส่งน้ำเลี้ยงมา เขาจะ ไม่น็อกไม่ทิ้งกิ่ง มะขามเราต้องปล่อยใบไว้เล็กน้อย เขาถึงจะรอด เทคนิคการ ปลูกมะขาม ขุด แล้วก็ได้มาแล้วเราก็ทำการ ผ่าให้ชิด ตรงที่มีราก การผ่าให้ทะลุเลยนะครับ แล้วก็ ผ่าอีก สลับข้างกันไป ถ้าต้นใหญ่เราสามารถผ่าได้อีกครับ แต่นี้ต้นเล็กเราก็ผ่า แค่นี้ก่อนแล้วก็นำไม้ เสียบลูกชิ้น มาเสียบ เข้าไป มาคัดไว้เพื่อไม่ให้เนื้อเยื่อเขาติดกันง่ายพอ เนื้อเยื่อเขา ติดกันดีแล้วเราค่อย นำไม้นี้ออก ก็จะใช้ประมาณเวลาประมาณ ประมาณ1 เดือน ให้แผลเขาดีเราก็นำไม้ออกได้ครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อย ให้เนื้อเยื่อเขาเชื่อมกัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทำการปลูก ปลูกเสร็จแล้วเราก็ นำไปเก็บที่ร่มได้ประมาณ1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์เราก็สามารถนำออกที่กลางแจ้งได้ รอประมาณ1 เดือนให้แผลเขาดี 1 เดือนถึง2 เดือน เราก็สามารถนำไม้ที่คัดออกนี้ออกได้ เมื่อเราทำสำเร็จแล้ว เขาก็จะได้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คือต้นที่ ทำไว้แล้วไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะใหญ่ ลำต้นเขาก็จะใหญ่ปลายเรียว โคนใหญ่ ลำต้นใหญ่ปลายนี้เรียวขึ้นมาครับ เทคนิคนี้ ก็ถือว่าดีครับ ทดลองแล้ว ใช้ได้ครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่